กุ้งพลอยโชว์ผลตรวจยาเสพติด ลั่น เสียหาย ไม่เคยยืมเงินใคร วอนหนุ่มศรรามเข้าใจใหม่ หลังจากที่กุ้งพลอยหรือติ๊กกนิษฐรินทร์ได้ออกมาไลฟ์สดขณะที่อยู่โรงพยาบาลเพื่อทำการตรวจเลือดและปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดในร่างกายมายืนยันหลังจากมีชาวเน็ตแห่คอมเมนต์พาดพิงในเรื่องนี้และล่าสุดกุ้งพลอยได้โพสต์รูปเอกสารโชว์ผลตรวจทางการแพทย์ย้ำชัดว่าไม่มีสารเสพติดพร้อมกับเผยความในใจว่าผลตรวจยาเสพติดไม่มีสารเสพติดทุกชนิดในร่างกายนะคะจากกรณีที่สื่อชื่อดังนำเสนอข่าวบทสัมภาษณ์ของพี่หนุ่มศรรามว่ากุ้งพลอยได้พาน้องวีจิไปเซ็นทรัลและกุ้งพลอยได้โทรไปยืมสตางค์เพื่อนขอชี้แจงว่าบทสัมภาษณ์ดังกล่าวคลาดเคลื่อนจากความจริงนะคะกุ้งพลอยไม่รู้ว่าพี่หนุ่มเอาข้อมูลมาจากไหนและเพื่อนที่โทรหาพี่หนุ่มคือใครชี้ให้ชัดจะได้ฟ้องถูกตัวอยากให้พูดชัดๆจะได้ตรวจสอบให้ถูกต้องคนมีวุฒิภาวะแล้วควรรับฟังข้อมูลให้ครบรอบด้านนะคะวันนั้นกุ้งพลอยโทรหารุ่นพี่จริงและก็ไม่ได้ยืมเงินจากรุ่นพี่คนนั้นเขาให้เงินหลานไปซื้อขนมถ้าเป็นการยืมเงินกันจริงเขาก็น่าจะทวงกับที่กุ้งพลอยก่อนทวงไม่ได้ค่อยไปทวงที่พี่หนุ่มกุ้งพลอยโทรไปสอบถามแล้วเขาบอกว่าไม่เคยโทรไปทวงพี่หนุ่มนะคะไม่แน่ใจคนเดียวกันไหมอยากให้พี่หนุ่มรับฟังข้อมูลทั้งสองด้านนึกถึงความเป็นจริงก็ดีนะคะหากให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนแบบนี้กุ้งพลอยก็เสียหายคนในวงการบันเทิงที่เลิกรากับภรรยาหลายๆคู่ไม่เคยมีใครออกมาโจมตีอดีตภรรยาของตัวเองไม่เคยเอามุมไม่ดีของอดีตภรรยาออกมาพูดเพื่อให้คนอื่นมารุมด่าแม่ของลูกแบบนี้อยากให้นึกถึงลูกอนาคตลูกโตขึ้นมาเห็นข้อความแบบนี้จะรู้สึกยังไงคนเรามีทั้งด้านดีและด้านที่ไม่ดีอยู่ที่ว่าจะพูดไหมแต่อย่าให้ต้องมาประจานกันเองเลยบางทีเรื่องไม่ดีของกันและกันคนอื่นก็ไม่ควรรับรู้ไม่อยากให้ใครมาด่าพ่อของลูกเหมือนกันโฟกัสที่ลูกดีกว่าไหมคะพี่ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ